สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบสามโรงเรียนกันทรวิทยา วันนี้จะนำเสนอโครงงาน iS เรื่องวิธีการทำสเปรย์คลายร้อนจากสมุนไพร มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ หนึ่ง นายธนพัฒน์ก้าววาจา สอง นายพิรมจำพันธ์ สาม นายสริพัฒน์จันโท สี่ นางสาวพัชริดากิ่งแก้ว ห้า นางสาวสัจการแสงทัพทิม หก นางสาวสุนิสาบุญเสนอ เนื่องจากประเทศไทยมีแดดที่ร้อนและอากาศที่ร้อนจัด กลุ่มของพวกเราจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและคิดจะทำสเปรย์คลายร้อนจากสมุนไพร
ที่มาและความสำคัญ รางจืดเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น นำมาเพื่อใช้กับผิวหนังจะช่วยแก้อาการแสบร้อนจากแสงแดด ผสมผสานคุณค่าด้วยใบบัวบก ว่านหางจระเข้ และแตงกวา เพื่อเพื่อบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นกับผิวเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรธรรมชาติ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อได้ความรู้เกี่ยวกับการทำสเปรย์คลายร้อนจากสมุนไพร สอง เพื่อได้เรียนรู้เป็นแนวทางประกอบอาชีพเสริม สาม เพื่อได้เรียนรู้กระบวนการทำงานกลุ่ม อุปกรณ์ หนึ่ง หม้อ สอง เตาแก๊ส สาม เครื่องปั่น สี่ เหยือก
ห้า ทัพพี หก ถาด และเจ็ด ที่กรอง
มาดูวิธีการการทำได้เลยครับ ที่ทำมีดังนี้ หนึ่ง หั่นแตงกวาใส่เครื่องปั่น ขั้นตอนต่อไป นำใบบัวบกใส่เครื่องปั่น ขั้นตอนต่อไปนำว่านหางจระเข้ที่เราปอกไว้แล้วใส่ลงในเครื่องปั่น เติมน้ำเพื่อให้ปั่นได้ง่ายขึ้น ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ผสมที่เราปั่นได้แล้วมากรอง เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนำน้ำรางจืดมาผสมกับ น้ำที่เราปั่นไว้ อัตราส่วนการในการผสมหนึ่งต่อหนึ่งน้ำรางจืดครึ่งแก้ว น้ำ ที่เราปั่นไว้ครึ่งแก้ว คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นนำใส่ขวดสเปรย์
ผลการศึกษา หนึ่ง ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำสเปรย์คลายร้อนจากสมุนไพร
สอง ได้เรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเสริม
สาม
สาม ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานกลุ่ม
ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานกลุ่ม สรุปผลการดำเนินงาน สเปรย์คลายร้อนจากสมุนไพรใช้งานได้ดี ไม่เป็นอันตรายจากสารเคมี เนื่องจากใช้สมุนไพรธรรมชาติ พกพาง่ายและยังป้องกันแสงแดด นอกจากนี้ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แก่ผู้ทำ พร้อมทั้งยังสามารถนำไปสร้างเป็นอาชีพเสริมสำหรับท่านที่มีความสนใจ
สดชื่นค่ะ
สดชื่นค่ะ
สดชื่นค่ะ ขับเวอร์
เพราะรู้ตัวเองฉันไม่ธรรมดา
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
อยากอยู่บนฟ้าท่ามกลางแสงดวงดาว เธอได้ไปยืนกับดาวพรางพราวที่ตรงนั้นจะสุขในหัวใจแค่ไหน ถึงแม้ปลายทางมันอยู่ไกลแสนไกล อยากเย็นแค่ไหนทางที่ฉันเดินมา ใช้ฝันเป็นแรงผลักดันโชคชะตาให้เคลื่อนไหวต้องไปให้ถึงในสักวัน แม้จะต้องเหนื่อยเพียงไหน ต้องทุ่มเทแค่ไหน เพื่ออยู่กลางแสงไฟนี่แหละที่ใจฉันต้องการ ได้มาอยู่ตรงนี้ บนเวทีตรงนี้ คงไม่ยอมแพ้ใคร This is the stage of my life.